มาค่ะ เราวันนี้เราจะมาทำ ยำวุ้นเส้นสายฝนกับซีฟู้ดค่ะ คือซีฟู้ดของเราก็จะเป็นปลาหมึกกับกุ้งที่ลวกแล้วแช่น้ำแข็งไว้แล้วค่ะ นี่คือวุ้นเส้นสายฝนที่ละพี่ติ๋วแช่ห่อหนึ่งนะคะ แล้วก็ลวกเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อเป็นการวิดีโอไม่ ยาวมากนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เราจะใส่พริกลงไปนะคะ อันนี้เราปั่นพริกไว้แล้วค่ะนะคะ ใครชอบมากชอบน้อยใส่ลงไปเลยค่ะ พี่ติ๋วก็จะใส่ประมาณนี้ เพราะว่า เราทำเยอะวันนี้เรามีปาร์ตี้นิดหน่อยนะคะ มะนาวสองช้อนนะคะ ใครชอบเปรี้ยวกว่านี้ก็ตามสบายนะคะ น้ำปลาค่ะ สัก แค่นี้ก่อนนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่ประมาณนี้ แล้วก็น้ำปลาร้า ใช้ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่คุณค่ะ วันนี้เราจะมาสูตรปลาร้านะคะ แล้วก็ชูรสนิดนึงค่ะ ใครไม่ใส่ไม่เป็นไรค่ะนะคะ มาเราจะทำ ทำน้ำ ยำก่อนนะคะ อืม นี่ค่ะ น่าทานไหม แค่เห็นน้ำยำก็ซีดซัดเนาะ หอมใหญ่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ชอบมากก็ใส่มากนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่ ปลาหมึกที่เราลวกนะคะ กับกุ้ง ใส่แค่นี้ก่อนค่ะ เพราะจะ ทำอีกรอบนึงนะคะ อืม สีสันน่าทานไหมคะ แล้วเราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ นี่เลยค่ะ มีห่อกลาง มีห่อใหญ่ เส้นสายฝนนะคะ ส่วน อันนี้เป็นห่อเล็กพี่ติ๋วใช้หมดเลยค่ะนะคะ นี่เส้นข้าวเหนียวนุ่มมากเห็นไหมคะ เราก็จะใส่ลงไป ไม่เยอะค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะ เพราะเราจะ โอเค นี่ค่ะ อืม น่าทานไหม ยำวุ้นเส้นนะคะ ตราสายฝนค่ะ เส้นเหนียวนุ่มนะคะ จะแกงจะผัดได้หมดเลยค่ะ แล้วครั้งที่แล้วพี่ติ๋วอบวุ้นเส้นนะคะ เส้นเหนียวนุ่มจริงๆค่ะ พี่ติ๋วก็เลย ซื้อมาเก็บไว้ในบ้านค่ะ มีเล็กมีกลางมีใหญ่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศนิดนึงค่ะ เพื่อสีสันของเขานะคะ มะเขือเทศสีดานะ อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาติอร่อย แล้วเราก็จะใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ขึ้นช่ายลงไปขึ้นช่ายนะคะ นี่เลยค่ะ มา ใครอยากชิม ว่าจะอร่อยแค่ไหนตามมาค่ะ ตามมาชิมเด้อ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะยำทะเลวุ้นเส้นตราสายฝนค่ะ จะแกงจะอบวุ้นเส้นได้หมดเลยนะคะ จะผัดวุ้นเส้นได้เลย สุดท้ายมาเรามาโรยถั่วนิดนึงค่ะ เพื่อความ มันนะคะ โอเค เสร็จแล้ว นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ จัดตามพี่ติ๋วเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ใครไม่มีติดบ้านก็รีบๆซื้อนะคะ เพราะทำได้หลายเมนูเลยค่ะ วุ้นเส้นตราสายฝนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาไปทานกันค่ะ